สบายดีสบายดีพี่น้องไป เที่ยว เราเรา
บ้านเก่าบ้านแย่นะครับบ้านตั้ง บ้านเรียกว่า
ออกไปหนองเต่าพี่น้อง มามื้อนี้เห็นสามบ่อน ไปไปเบิ่งหนองเต่านำกันเนาะพ่อยาไพก็ สมัยตะกี้อัน
อาจารย์นี่เนี่ย
มี เออ
เรื่องอาจารย์นี่
เอออยู่บ้านโพนสิม ไปหนองเต่า
เขาหาเรียนอะไรเรียน
เออ องค์การเมืองอยู่บ้านโพนสิมตะกี้ ไปไปเบิ่งนำกันเนาะไปหนองเต่า
นี่เขาหาเขาเรียนเรื่องนี้ว่า บางปีสองปีนี่ได้
เออ อันนี้ทางไป เปลี่ยนเมืองเป็นเมืองไกรสอนจักปีเลย
เออเป็นเรื่องที่สองเขาหาเขาเปลี่ยนบางสองสามปีนี่แหละ
แม่นบ่
เออ ที่กับ อาจารย์บุรีนี่แหละ
เออ ทางไปบ้านโพนสิม กายโพนสิมไปก็เป็นหนองเต่าไปหนองเต่าพี่น้อง
อันนี้เป็นทางเส้นนี่แม่นพระเทพเพิ่นสร้าง
บ่
วันนี้มันเมืองไทยมาสร้าง
แม่นบ่
เออ
อ๋อ ตะกี้ข้อยเคยเคยเที่ยวอยู่บ่ไปบ้านโพนสิมบ่เคยนะ
เดี๋ยว
มาบุญบ้านโพนสิมตะกี้ก็มีแต่ลัดทงหน้ามาเฮา
เออทางทางพุ่นทางปลาพุ่นอันนี้ทาง
เออ เฮาบ่เฮาบ่เคยมา ทางสวรรค์ แต่ว่าข้อยบ่ฮู้ทางแถว ที่ว่าเฮามา
ทางนี้ที่นี่มันบ่ดีเลยว่าเนี่ย น้ำท่วมโอเค
เออ
น้ำท่วมมาล่าเลยนะ
เออ
ปีซื้อน่ะปีซื้อน้ำท่วมนะ ไปบ่ได้เลยแถวนี้
บ่
แล้วแกกองนั่น ที่ ที่เขาไปว่าเลย ท่วมก็เลยทางแหละ
เออแม่นเนาะปีนั้นเนาะ
เออใช่
ปีอันนั้นปีเพื่อนเขา เพื่อนเขาลองน้ำมาเพื่อนเขารุดนั่นเนาะ
เออ เออปีนั้นแหละปีนั้นน้ำท่วมเขาไปว่า
เออ เออ เออทาง ที่ทางปากเซ่ทางสูงๆมันก็ยังน้ำขึ้น
ท่วมหมดท่วมหมดแล้ว จนมันแย่มา
แม่นบ่
เออมันแย่มาเอาทีแล้วมันแย่มาแต่นั่นแก
โอ้
ไปแย่ท่วมหมดแล้ว แต่ว่าบ่ฮอดคุณดอกแต่ว่าท่วมแต่ให้แต่หน้า
อ่า
ให้แต่หน้าเขาซื้อ บ้านเขาบ่ท่วม
ทางไปบ้านโพนสิมพี่น้อง โอเคถนนหนทางครับ เตาหั่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเอาเตาไปกินบ่จังไดเนี่ยแหละเพราะแม่ย่าเว้าสู่ฟังเลยเลือดเตา มันเฮ็ดเออเฮ็ดให้มันหลมแต่กี้มันเป็นเมือง เสื้อเจ้าเสื้อพญาอยู่เด้น้องเตาตามแม่ย่าเว้า ข้อยก็บ่จื้อปานใดแล้วว่าสุฟังแต่น้อย
เมืองเก่าเมืองแก่แต่เช้าแต่เช้าสวรรค์ยังบ่ได้ตั้ง
เออ เออเออเออ เพิ่นเอาเตาเอาหยังไปกินเลยมันเฮ็ดเมืองน่ะล้มว่าซั่น มันผิด แต่ว่าห้องน้องเตา แต่ว่าก็บ่แน่ใจดอก ตอนยังน้อยๆแม่ย่าเว้าสู่ฟังแล้วฮู้ แล้วฮู้นิทานหลายประวัติบ้านเมือง แม่นเขียนไว้คือสมัยทุกมื้อนะครับ มาให้ ก็ให้ลูกให้หลานฟัง ฮอดแล้วบ้านโพนสิมนี่เนาะ
เออ
นี่แหละ
ฮอด
เออ นี่แหละบ้านโพนสิมนะพี่น้องเลย
บ้านแต่เข้าสวรรค์ตั้ง
บ้านโพนสิมนี่ตะกี้เมืองคันธบุรี การเมืองอยู่พี่
บ้าน
อยู่บ้านโพนสิมพี่
การทำนี้
เอ่อบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงปลดปล่อยแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็ เอาลงไปสวรรค์
นี่ทางเขาวัด
เออ ทางสวรรค์ ทางสามแล้ว ถนนหนทาง
ออกไปใช้ ออกไปใช้กันทอดบ้านเกษตรเลย
เออ
บ้าน เกษตรออกไปใช้กันกัน
บ้านเกษตรบ้านห้องบอนบ้านสมสะอาดและเนาะบ้านศก บ้านศกบ้านอะไรแถว
บ้านนั่นแหละมันไม่ไป
ทางออกไปหนองเต่า ย่าง อันที่ว่าทางอยู่บ้านพระชิมนี่ ทางน้ำ เลาะบางบ้านกับเมืองก็เป็นปูยางไว้เลย มาหอดแล้วพี่น้องเลยน้องเต่า นี่แหละน้องเต่าน้องเต่านะพญาไพ <laughs> บ่เคยเห็น บ่เคยได้มา มาแต่มาส่งเขาตอนเพิ่นป่านพายแต่กี้บ่ได้ขึ้นมาเห็นพายซะ เจ้าบ่เข้าจีก่อน เอาบ่ ไปย่างรอบ่ บ่อนนี่บ่อนเขาเจ้า ขายอาหารการกินพี่น้องเลย เป็นตูบเป็นหยัง ล้มล้ม บุญธาที่ห้างเล่มก็ต้องหนาว เขาเจ้าขายอาหารการกินแถวนี้ เป็นตูบ ว่าน้ำมันขึ้นหลายตัวนี้ สบายดี
โดยสวัสดี
ขายอาหารบ่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ ลม ลมวิววิว สบายดีล่ะ สบายดี น้ำมันขึ้นตัวนี้เนาะ ธรรมดามันบ่บ่ขึ้นซ้ำนี่มันบ่น้ำ โอ้เป็นเป็นหญ้าเป็นหยัง ล่มนะพี่น้องเอ้ยยามหนาวเลย <laughs> บุญธาตุในห้างเลยมันหนาวเด้อ เดือนเกียงเดือนยี เดือนเกียงเลยเดือนนี้นะ เดือนสามน่ะแห่งหนาว มันก็เจ้าหาปลาดิ มันดู น้ำก็ใสดีอยู่ โอ้ ลมพี่น้องเลย สิเลิกสมควรอยู่ได้น้ำ ว่าเขาเจ้า โอ้เขาเจ้าเอา ค้างกุ้งค้างหยังที่พุ่น จะสอนกุ้งขึ้นมาค้างอยู่มาทาย ไปก่อย คน สื่อคนหยัง หนองเต่า นี่เด้อไผบ่เคยมาบ่เคยเห็นหนองเต่า น้ำใสกว่าอันเมื่อวานพี่น้องสีสีน้ำ คนละสีตัวนี้ สีจะคือ จะคือน้ำทะเล น้ำจะคือน้ำทะเลน้อยหนึ่ง แต่ว่าน้ำทะเล ใส ว่าไม่แต่ยามฮ้อน
โดยแม่น
อ๋อ
มันหนาวเขาเจ้าบ่อยากออกไปเรือน
อ๋อพวกเจ้าอยู่นี่เลยวะ
เที่ยวเอา
มาเที่ยวเอาเอา ทั้งขี้เหงื่อบ่นี่
โดยทีนี้เลยก็ได้
โอ้ขอบใจ โอ้อยู่พี่ก็คักเลยนี่นะ
คักอยู่
<laughs> ผู้เคลื่อนอยู่นี่นะ อยู่แคมป์น้ำใหญ่สุดแล้วเย็นก็เย็น
หรือว่าจะเย็นเป็นหนาว
<laughs> ยามหนาว บุญธาตุที่ห้างอะไรก็หนาวเลย นะเจ้าก็มีตูบลายอยู่พี่น้อง ตูบอาหาร บ่มีคน จักโมงไงเดียวนี่จะเก้าฮอดสิบโมงแล้วบ่ บ่มีคนมาเลยบุญธาตุที่ห้างนี่ก็มัน อันนี้ก็สิบ่อนเขาเจ้า เฮ็ดอันเต้นรำบ่ <laughs> เต้นรำก็ย้านมันฮักแน่นอน ร้องเพลงเต้นรำ หนองเต่าพี่น้องเอ้ย พ่อยาไพหั่นแต่ข้าป่านฟ้ายมาบ่เคยมา มาเทื่อที่แรก ตอนป่านฟ้ายหั่นก็บ่ได้มาป่านดอก อ้ายมาป่าน มาส่งอาหารเทื่อหนึ่ง ส่งอาหารให้พวกป่านฟ้าย ประจำบ้านไผบ้านมันก็ ก็บ่ได้ขึ้นมาฮอดพี่เด้เขาเจ้าบ่ให้ขึ้นมามีแต่ว่า มาส่งอาหารใส่ตูบแล้วก็กลับเมือ บ่เห็นซ้ำหนองเต่าจะเป็นจั่งใด ตะกี้นะ หาก็มาเห็นนี่แหละเทื่อที่แรก โอเคอยู่ โอ้ยมา ผู้เคลื่อนใส่คักแล้วนี่นะในดินตัวนี้นะ เหมาะขนาดแล้วนี่นะ ใคร อยู่แคมน้ำใหญ่มันก็สุดแล้วเนาะ นี่คือไม่ยังมาพายลิ้น แต่ประวัติหนองเต่านี่ก็บ่ฮู้ดอกพ่อย่าไผก็บ่ฮู้ดอกได้ยินแต่แม่แม่ย่าเว้าสู่ฟัง ก็บ่จื่อปานใด ผู้ใดจื่อก็ <laughs> ประวัติ ก็เว้าสู่หมู่ฟังแหน่เด้อ <laughs> อันนี้ฮู้น้อยหนึ่งก็บ่อยากเว้ามันสิบ่ถูก เพิ่นว่าหนองเต่าหนองเต่าแต่กี้มันเป็น อันนั้น ว่ามันหล่มมันหยังนี่แหละ เพิ่นเอาเต่าเลือมากินเลือดเต่าตกลงไปแล้วเฮ็ด เฮ็ดให้มันหล่มบ่เพิ่นเว้าตามเพิ่นเว้านะ มันเป็นเมือง เมือง พวกเชื้อเจ้าเชื้อ อันนั้นอยู่สมัยตะกี้พี่น้องตามเขาเจ้าเว้า ว่าแม่ย่าดอกเว้าสู่ฟัง ประมาณนั้นแหละพี่น้อง บ่มีคน มันยามหนาว อันนึงมาก็มีบุญธาตุอีหั่งแหน่ พุ่นแหละยาม ยามร้อนพุ่นแหละเขาเจ้ามา กินข้าวกินน้ำ มีแต่ตูบตูบเปล่าบ่มีคน ถ่ายทางกัน ทางต้นหนาพาย ต้นหนาเขื่อนให้เบิ่งพี่น้อง ห้องเขื่อนซะเนาะมันใหญ่เหมือนพาย กระเจ้ายังบ่ทันปูยา ก็กว้างดีอยู่ พวกมาป่านพายตะกี้ก็อยู่พุ่นแหล้วตูบอยู่แถวลุ่มพุ่นแหละ แต่คนได้เฮ็ดนี่พี่น้องบ่แม่นรถเด้ แรงงานคนน่ะคือกับอัน อยู่บึงหว่าคือกัน อยู่พญาไพนี่ ขุดดินทั้งหาบทั้งค้อนเลยขึ้นมาใส่ เพิ่นมีล้ออยู่เด้ ล้ออยู่ดินหั่นแหละ ก็ขุดเอา ชาวนมเด้ พวกอายุสิบ เก้า ยี่สิบปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีนี่แหละมาเฮ็ดนี่ หลายบาทมาเฮ็ด หลายคนดี หลายคนดีหลายผีเปลืองไก่แม่นอีหลีแหละ มันน่ะ ลม จังซี่แหละมันมีน้ำใหญ่มันก็เป็นลม ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย ถ้ามาทะเล ทะเลมันก็ ลมก็แห้งก็ย้อนน้ำนี่แหละ ลมก็ได้เกิดจากน้ำ ฝนก็เกิด จากน้ำนี่แหละมีน้ำใหญ่ ฝนก็ตกหลาย ก็ให้น้ำ พวกอยู่ลมนี่ บ่อึดน้ำใช้บ่อึดน้ำ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน นกแอ่นนี่ นกแอ่นอีหลี สูสีกัน เนาะพญาไพว่าเบิ่งว่าใหญ่กว่า คือว่าบ่ได้ขี่รถอ้อมขึ้นไปเบิ่ง ก็เบิ่งว่าเฮาได้ขี่รถอ้อมขึ้นไปคือว่ามันตัวมันกว้าง โอเคประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจหลายเด้อที่มาเบิ่ง มาเห็นแล้วน้องเต่าน่ะ พญาไพเห็นก็ได้เห็นนำกันเนาะ โอเค สิได้กลับ ลงไปเมืองไกรสอนพุ่นแหละ เจอกันคลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย